ครับผม สวัสดีครับ แฟนเพจ cntire Racing พุทธมณฑลสายสี่ นะครับ วันนี้เรามีลูกค้าหนึ่งคันเป็น Civic FD นะครับ Civic FD คันนี้ เข้ามาปรับปรุงช่วงล่างนะครับ เรียกว่า รีโนเวทช่วงล่างกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเรื่องของการปรับปรุงช่วงล่างกับ Civic FD คันนี้นะครับ ทำอะไรไปบ้างนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปสัมภาษณ์ ช่างที่ เขา ปรับปรุงช่วงล่าง FD คันนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะไปครับผม สวัสดีครับผมช่างตาอ่าครับผม Civic FD คันนี้ปรับปรุงช่วงล่างทำอะไรไปบ้างนะครับ
ก็มี
เอาเอาไม้ไปด้วยครับเอาไม้ไปด้วย อ่า
ก็มีลูกหมากคันชักครับ
ครับผม
แล้วก็ไม้ตีกลอง
อ่าคันลูกหมากคันชักอยู่ตรงไหนเอ่ย
ด้านหลังเลยครับ ด้านหลังครับ
อ่าด้านหลังนู่นนะนะฮะเห็นไหมฮะเงาเงาอ่า
ครับผม ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผมอ่าต่อไปมีลูกหมากคันชักมีอะไรอีก
ลูกหมากปีกนกล่างครับผมตัวนี้ครับ
อ่าลูกหมากปีกนกล่างอ่านะครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว
สายขวาเลยครับ
อ่าครับผมข้างซ้ายข้างขวาเลยอ่า
ครับผม
อะไรต่อครับผม
แล้วก็มีลูกยางหุ้มแหลกครับ
ยางหุ้มแหลก
ครับผม
อ่ายางหุ้มแหลกเดี๋ยวผมมุดเข้าไปอีกนิดนึง อ่าเห็นไหมฮะ นี่
ครับผม
อ่ายางหุ้มเรียบร้อย
นั่นแหละครับ ครับ แล้วตอนนี้เรากำลังตั้งศูนย์ครับผม
อ่า
ตั้งศูนย์เช็คศูนย์ให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ
ก็คือเดี๋ยวตอนนี้เราเราเปลี่ยนไอ้อะไรที่เปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอ่าเปลี่ยนเสร็จแล้วทีนี้เรากำลังตั้งศูนย์
ใช่ครับ
นะครับอ่าปรับปรุงช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงก็ตั้งศูนย์ต่อ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงคันต่อไปยังไง
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับโอเค
ครับ
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอ่ะช่างตาพาดูของที่ถอดออกมาแล้วหน่อย โอเคของที่ถอดออกมาแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ครับสภาพครับ นี่ครับสภาพมันจะล็อกแรกล็อกแรก
อ่าตัวนี้ตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้
นี่ครับคือการ ลูกหมากครับ ลูกหมากคันชักครับ
อ่า อ่าลูกหมากเวลามันเสื่อมสภาพนะครับ
ใช่ครับ
อ่ามาเดี๋ยวผมสัมภาษณ์อ่าลูกหมากลูกหมากเวลามันเสื่อมสภาพนะครับ มันจะคอกแคกคอกแคกมันจะไม่ไม่แน่นนะฮะทำให้เรื่องของเสียงมันก็จะตามมาใช่ไหมครับอ่า
ใช่ ใช่ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาครับตัวนี้
อ่าโอเคก็คือพวงมาลัยก็จะไม่ตรงด้วย
ใช่ครับ
นะครับอ่านะครับมีตัวไหนอีก
แล้วก็มีลูกหมากปีกนกล่างครับ
อ่าตัวนี้ลูกหมากปีกนกล่างอ่า
เนี่ย
อ่านะครับโอ้มันมันโค้งมันโค้งทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับมันโค้งทั้งหมดเลย
แล้วก็มีไม้ตีกลองครับ
อ่า อันนี้หรือว่าบางบางบางคนเขาเรียกลูกหมากแหลก
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ่าลูกหมากแหลก อันนี้มันก็จะส่งผลยังไงครับ ถ้าลูกหมากมันหลวม
มันจะพวงมาลัยมันจะไม่แน่นครับ มันจะ
อ่า ก็คือพวงมาลัยมันจะไม่ smooth
ใช่ครับ
นะครับ มันจะคึกกักคึกกัก
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ่าโอเค แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นยางเนาะ
ใช่
ยางยางหุ้ม ยางหุ้มนี่ก็ <laughs> สภาพนี้ไปหมดแล้ว
ครับผม
นะครับ อ่าโอเคครับผม
ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงช่วงล่าง Civic FD คันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคันถัดไป คันถัดไปมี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 อีกคันหนึ่งนะครับ ยังไงเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้งั้นคันนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ